ทุกคนวันนี้เขาจะบินว่าวนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ วันนี้เขาจะบินว่าวนะครับ ทุกคน เดี๋ยวรอดูนะครับ ทุกคนเขาจะบินว่าว ดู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  ดูดูทุกคนดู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  ทุกคนดูสองคนนั้นเขาจะบินว่าวนะครับ โอ้โห เฮ้ยไปติดต้นไม้อีก นะครับทุกคน เฮ้ยเขาจะเริ่มบินว่าวแล้วนะครับ ทุกคน เขาจะเริ่มบิน ตอนนี้เขาจะเริ่มบินว่าวแล้วนะครับ ทุกคน นะครับทุกคนเดี๋ยวผมซีดู นะครับ ตอนนี้เขาเริ่มใกล้จะเริ่มบินว่าวแล้วนะครับนู่นสีแดงๆกับสีน้ำเงิน นู่นนะครับทุกคนนู่นนู่นนู่น เฮ้ยบินดันบินดันยังไม่ได้บินเลยคิดว่าบินแล้ว ปิดก่อนนะพี่ เดี๋ยวเราให้เขาบินก่อน เขาจะบินว่าวนะครับทุกคน เขาเริ่มบินสูง โอ้ดูดูดูทุกคนดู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  ทุกคนเขาจะบินว่าว โห ยังบินไม่ได้เลย ถ้าบินได้เดี๋ยวผมจะถ่าย อันนี้ดูนะครับ